คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีค่ะ แม่หญิงบารมีพารวย ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ช่องที่จะทำให้คุณรวย งวดนี้ขอให้รวยรวยรวยค่ะ มาพบกับเลขเด็ดๆ อาจารย์เต่า แปดแปดแปด แอดแม่ต้น และเลขเด็ดบารมีพญาครุฑ แต่ก่อนที่จะไปดูเลขแม่นๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามคนละหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปด้วยนะคะ เริ่มต้นกันกับอาจารย์เต่า แปดแปดแปด เป็นข้อมูลใหม่และเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงแน่นอนค่ะ งวดที่แล้ว สิบหก ธันวาคม อาจารย์เต่าให้ ห้าแปด กับ เจ็ดห้า ก็มาทั้งบนและล่างเลยค่ะ งวดนี้ สามสิบ ธันวาคม อาจารย์เต่า แปดแปดแปด ให้ขนมไทย สามตัวเม็ดเดียว สี่สองเจ็ด สองตัวก็จะมี สี่สอง สี่เจ็ด กับ สองเจ็ด เลข สี่สอง ก็ตรงกันกับตำไทยและอาจารย์นอตตี้ สำหรับ สี่เจ็ด ก็ตรงกันกับตำไทย แอดใต้ฟ้า และแอดสุดปัง ยังมี สองเจ็ด ที่ตรงกันกับตำไทย ม้าเร็ว เลขล็อก ฝันเป็นจริง แอดวิษณุ พี่นวลพาปลดหนี้ เลขลับวงใน และสายในบอกมา มาดูกันว่าอาจารย์เต่า แปดแปดแปด จะทำผลงานติดกันเป็นงวดที่สองไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ต่อด้วยแนวทางของแอดแม่ต้น สถิติ สาม งวด สิบหก พฤศจิกายน หนึ่งสี่ ก็เข้าเลขล่างตรงเป๊ะ หนึ่ง ธันวาคม หนึ่งเก้า ก็เข้าล่างเป็นตัวกลับ และ เก้าเจ็ด ก็เข้าบนฟ้าเป๊ะๆ มาทั้งบนและล่างเลยค่ะ ล่าสุด สิบหก ธันวาคม สอง ตัวเด่นไม่เข้า แต่วิ่งรูดเข้าที่เลข ห้า ทั้งบนและล่างค่ะ ผลงาน สาม งวด เลขวิ่งเข้าทั้ง สาม งวด เลข สอง ตัวมา สอง งวดนะคะ งวดนี้ สามสิบ ธันวาคม แม่ต้นให้วิ่งรูด เจ็ด สาม ตัวเม็ดเดียว เจ็ดแปดสอง สอง ตัวมี เจ็ดแปด เจ็ดสอง กับ แปดสอง เน้นหนักๆ เจ็ดแปด เจ็ดแปด เป็นตัวเน้นก็ตรงกันกับแอดวิษณุ สำหรับ แปดสอง ก็ตรงกันกับแอดวิษณุ พี่นวลพาปลดหนี้ แล้วก็รับเฉพาะสายทหาร ยังมี เจ็ดสอง ที่ตรงกันเยอะมากๆกับตำไทย ม้าเร็ว เลขล็อก ฝันเป็นจริง แอดวิษณุ พี่นวลพาปลดหนี้ เลขลับวงใน สายในบอกมา และอาจารย์เต่า แปดแปดแปด สำหรับเลข สาม ตัว เจ็ดแปดสอง ก็ยังตรงกันกับแอดวิษณุ และพี่นวลพาปลดหนี้ด้วยค่ะ มาลุ้นกันว่าแม่ต้นจะกลับมาทำผลงานเด็ดๆในงวดนี้ได้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ มาปิดท้ายกันด้วยเลขเด็ดบารมีพญาครุฑผลงานสุดปัง สี่งวดติด หนึ่ง พฤศจิกายน หนึ่งห้า ก็เข้าบนฟ้าเป็นตัวกลับ สิบหก พฤศจิกายน หนึ่งสี่ ก็มาล่างเป็นตัวกลับ หนึ่ง ธันวาคม เจ็ดเก้า กับ เก้าหนึ่ง ก็เข้าทั้งบนและล่าง ล่าสุด สิบหก ธันวาคม ห้าเจ็ด กับ ห้าแปด ก็มาทั้งบนและล่างเหมือนกันค่ะ มาตามต่อในงวด สามสิบ ธันวาคม บารมีพญาครุฑให้เลขสามตัว หกห้าสาม กับ ห้าห้าสาม สองตัวมี ห้าสาม หกสาม แปดสาม เก้าสาม และก็มีตัวกัน เก้าแปด น่าจะให้เด่นเลขสาม แล้วก็เน้น ห้าสาม นะคะ ซึ่งเลขสามตัว หกห้าสาม ก็ตรงกันกับแอดกุ้งเต้น สำหรับ ห้าสาม ก็ตรงกันกับแอดกุ้งเต้น ลูกแก้วล้านลา และยอยักษ์พารวย แล้วก็มี เก้าแปด ที่ตรงกับรับเฉพาะสายทหาร ยังมี แปดสาม ที่ตรงกับลูกแก้วล้านลา และอาจารย์อ่อมฐานพัฒน์ มาดูกันว่าเลขเด็ดบารมีพญาครุฑจะปังต่อเนื่องเป็นงวดที่ห้าไหม ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ และขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม การกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้โชคดี รวยรวยรวยค่ะ